对不对
อิ่มเหรอตุ้ยอิ่มจนตุ้ยเหรอ
ค้างแป๊บนึง
对เลย
ถ้าถ้ายิ้มใหม่เมื่อกี้กล้องค้างไม่ได้หนึ่งสอง
อิ่มจนตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
เสียเสีย
หนึ่งสองสามโอเค
และอีกแล้วเหรอ
对สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปสวนมาแล้ว แล้วก็ไปไปแบบว่าเข้าเมืองแล้วฝนตกตลอดเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือกลับไปที่เรือนะคะ
อืม
ก็เธอทำของหล่นอีกแล้วนะคะ ของไม่แตกแต่สาวแตกค่ะ
เออ
เรือใหญ่ไหมคะ ดูค่ะสีตามายานนี่ เรามาขึ้นเรือกันนี่
Spectrum of the Sea
ดูเซ โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ
แดง
อยู่กับแม่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ
หลบหน่อยค่ะ
จำชื่อเมืองมันไม่ได้สักทีค่ะชื่ออะไรนะ
อะ
นางแบบหลบหน่อยค่ะ
อะไรโมโมโตะวะ
มัด มา เมืองอะไรวะ คามาก็เอ้ย
ถ้ามาก็ว่า
คูคูมาโมโตะ คูมาโมโตะค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามันจะขึ้นเรือ เพราะเราตีเรือมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ มาญี่ปุ่น แล้วก็เดี๋ยวจะไปนางาซากิพรุ่งนี้
นี่อยู่ท่าท่าท่าเรือ
แล้วก็กลับเซี่ยงไฮ้ นี่อยู่ท่าเรือนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ศัพท์ชาวบ้านเรียกว่าให้ท่าอยู่นะคะ
<laughs> ให้ท่าเดียวพอนะ อย่าให้หลายท่า
แล้วแม่เริ่มหิวยัง
นิดนิดเธอหิวยัง
เราขึ้นไปกินของฟรีบนเรือกันดีไหมนะคะแม่
เธอปล่อยไปเยอะมาก เธอหิวไหม บนเรือก็จะมีชั้น สิบสี่ นะคะ เป็นบุฟเฟ่ทานได้ทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
อ่าหรือว่าเราจะดินเนอร์แบบว่า special ก็ไปที่ชั้น สาม ของเราจะมีโต๊ะของเขา
ตอนนี้กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้เหรอคะ
ตอนนี้กี่โมงอะ
สี่สี่ห้าห้าโมงแล้ว
เอานาฬิกาเรือซิเพราะที่งงเรือมาก
มามาในการนี้ก็ได้ครับ
เวลาแบบว่าบางทีอยู่ที่จีนเลยกว่าหนึ่งชั่วโมงอยู่ญี่ปุ่นสองชั่วโมง
บ่ายสาม อีกห้านาทีสี่โมงเย็น
อุ้ยบ่ายสามเราก็กินได้แล้วนะ
เรามาสี่โมงเย็นก็โอเคนะ
เออ
ถือว่าโอเค เราเอาแบบโพยเก่าไปกินไหมล่ะ
เออไป
ที่มันตอนสี่โมงเย็นนะ
ได้
อย่าเลยอย่าเพิ่งเลยยังอิ่มอยู่เลยแม่
นี่ไง นี่ไงอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
In the morning very very terrible.
จำได้ไหม ที่พี่ปุ๋ยด่า พวกมึงทำให้กูตกเรือตกทริปทัวร์
ตกทริปทัวร์กูต้องไปล่องแบบว่า
ไปปีนเขา
โบ๊ท กลายเป็นกูไปปีนเขาชมสวนสาธารณะอีดอก
และในขณะที่ฝนตกตลอด
อื
เหมือนแบบดังนรกชังหรือ
ม
แต่ล่องเรือนี่ว่า
สวรรค์ก็แรง
มันก็นี่เนาะ
ค่ะ ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ
ฝนตกมันก็
ใช่ แต่มันก็ไม่ต้องเดินขนาดเราไงเข้าใจไหม
เราก็ไม่รู้ อืมนี่ใส่ใส่ไฮฮิลเดิน
ของเราเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะ
ปีนเขาอ่ะ
กูถอดเลยกูถอดแล้วเป็นมันแตะทันทีเลยไม่ไหว
ไฮฮิลปีนเขาอะค่ะ
เนี่ยค่ะ กลับไปไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าเดินเยอะมากเลยค่ะ นึกว่ามางานโอลิมปิกเดินทนนะคะ นี่นี่นี่ขอให้ดูเรือนี่ มุมนี้มุมนี้ เรือมันใหญ่มากคุณค่ะ Spectrum of the Sea นะคะ Spectrum of the Sea เนี่ยค่ะ
แล้วก็เขามีเรือลำเล็กไม่ใช่เรือเล่มจุนหรือเรือแพยางนะจ๊ะเธอดูเห็นปะ
แม่อยากใช้หรอ
ไม่ใช่เห็นปะเรือลำเล็กที่แบบไว้เตรียมแบบเผื่อมีอะไรอย่างเงี้ย
啊，还有雷蛇对决、星球争霸、百老汇的一个大型
แล้วก็
แม่
演出、皇家大剧院的一个脱口秀表演，
ใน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 แคปซูลนั่นน่ะคือจะมีอาหารเนี่ยแคปซูล
每天丰富丰富多彩的项目，您都可以去畅玩。
ถ่ายไป แบ็คตรงแคปซูลข้างบนข้างบน
靠岸以后到了日本
ค่ะ
ถ่ายข้างบนเนี่ยอ่ะกลับกล้อง
和韩国，您只需要带上一本
ทำไม
เออนะแคปซูล
护照，您就可以下船去游玩了。今天就是一个
อ่า
อันนี้บอกไว้เป็นนั่น
上岸观光日，您看见没有？
อุทาหรณ์เหรอ
ความความรู้สำหรับหลายๆคนที่ขึ้น
游客陆陆续续都回来了。六点
อ๋อ
เห็นไหมคะ
半之前，所有的游客都要登船，我们可以下船游玩一整天。
เห็นแคปซูลสีขาวไหมคะ ในนั้นจะมีอาหารที่เตรียมไว้ให้
早上七
ค่ะ
สำหรับคือถ้าเกิดมี
点多钟，您在游轮上面
สำหรับ
อะไร
吃完早餐，咱就可以
แม่อยากใช้นะคะ
ไม่ต้อง
下船去游玩了。
คนดูเท่าไหร่ล่ะคะ
晚上六点半之前。
คนดูร้อยสี่สิบหกแล้วค่ะ
โอ้ยเยอะกว่าเดิมอีกอะ
เพราะว่าตอนนี้เราจะพาทุกคนขึ้นเรือหมื่นล้านที่พวกเราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานซืนนะคะ
มาไวไปไว อืม
เป็นเรือที่เราเก็บเงินเก็บหอมรอมริบ ในขณะที่กระแตเขานั่ง first class ใช่ไหมคะ
ใช
แล้วเราล่ะ
่
เราก็เลยมาซื้อเรือเลยค่ะ
<laughs>
ฝากบอกกระแตด้วยนะคะ กระแตนี่คือนั่ง first class ส่วนเรา
เปิดครั้งครั้งละสี่แสนกว่าใช่ไหม
เราเราซื้อเรือหมื่นกว่าล้านนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ เรือของเราเองค่ะ
ก็แค่ธรรมดา เป็นคำธรรมดาแม่ แค่ธรรมดา
สองสาวเที่ยวหรูหราผมสิมาแค่อินเดีย โอ้ฉันก็ไปอินเดียบ่อยนะคะ
ใครอ่ะ
ลิสา น้องที่กับมีน้องลิงอ่ะ เพราะว่า
อ๋อ
พี่ก็จัดไปบวชที่สามเณรบ่อยน้ำมนต์ขอบคุณนะคะ
ก็ไปเพิ่งไปกลับมาพาสามร้อยห้าสิบรูป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงบ้างหรือยังแม่
เนี่ยกำลังจะเดินทางขึ้นเรือนะคะ
ลงรูปบ้างหรือยังที่ไปไปเนี่ย
ลงไปเลย
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่าข้างในเรือเนี่ย
ไปดูสิ มึงไม่ติดตามกูเลย
หรูหราระดับแบบว่า
บล็อกแม่อะไร
หลายคลาสนะคะ
ดีมาก
ตอนนี้คนกำลังคนกำลังต่อคิวอยู่
เดี๋ยวกูจะบล็อกออกไปเลยนะ อีชินชินแต่วัดเนี่ยพอเป็นหมาวัดเนี่ยอีตัวเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
อะไรอะไร
เนี่ยค่ะ เนี่ยดูหมาวัดนะคะ เราพาหมาวัดมาด้วยนะคะ ตัวหนึ่งค่ะ
อุ้ย
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
เขาเล่นด้วยเขาเล่น
Hello.
ใครเล่นด้วย
Hello.
แอม
Hello where you from
Australia.
ไอ
Yeah, Melbourne, Australia.
Australia I just back from Australia Melbourne
From Melbourne.
Hello.
New Year
In the new year I go to Melbourne.
Oh, nice.
เออ นี่
Mario. We got Mario there.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอคนหลายประเทศคนรัสเซียก็เยอะ
เออ
คนฟิลิปปินส์ก็เยอะ แล้ววันนี้ผมสวยไหมล่ะ พี่ต้องทำให้เห็นไหมล่ะ เดินลงมาหมายังเห่าเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยตอนนี้กำลังต่อคิวขึ้นเรือ
ก็ตมเรียกอ่ะ
เรือ อันนี้คือต่อคิวขึ้นเรือ
ก็ลงมาตมเรียกอ่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องใช้แบบพาสปอร์ตออกไปอยู่ดีอ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เอาออกอีก เพราะว่าเราอ่ะ
พัทยาภูเก็ต
ใช้ชีวิตอยู่บนเรือค่ะ
เชียงใหม่
อืมปุ๋ยได้ละ ปุ๋ยได้ละ
เออ
ปุ๋ยตลอด
What's your name please?
You having a lovely trip?
Huh?
ปุ๋ยตลอด
Uh, Yeah,
เอ อ
I'm I'm confused.
จะคุยถามเลย
เอ่อ hello you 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 came together you came together อ๋ออ๋อ อ๋อ
เขาเอาอะไรวะเอาเอาไปเอาการ์ดเราเลย
สวัสดีค่ะ เขาใบเกิดจ้ะตรงเนี้ยมันจะเช็ควันเกิด
พาสปอร์ตใช่ไหม
ก็อยู่ในนี้หมดนะ
ที่ที่นี่ไง
เขาจะตรวจอะไรฉันดูกัน อ๋อตรวจการ์ด
การ์ดเฉยๆใช่ไหม
ใช่ เพราะทุกอย่างจะมาจากการ์ดนะคะ
นี่ไง
ถ้าเราไม่มีการ์ดเนี่ย
การ์ดห้องก็ขึ้นไม่ได้
คือหมดเลยค่ะจะจ่ายเงินจะอะไรก็แล้วแต่ มีการ์ดหนึ่งใบ จะบอกสถานภาพทางการเงินของคุณเลยนะคะ
ว่าคุณจะอยู่ชั้นไหน
ว่าอยู่ระดับไหน thank you
มันคือไปคือ
นี่ค่ะกำลังขึ้นเรือแล้วนะคะ อีกนิดเดียวเราจะเห็นความ หรูหราหมาเห่าห้องห้อง
ปุ๋ยอร่อยมาก สามร้อยเพลง
ก็ ร้อยตัววันนี้
เริ่มลมเย็น
ตอนแรกฉันก็จะซื้อเหมือนกันแต่ว่า
ก็ก็มัน
มันสองร้อยกว่าบาท
นี่ก็ซื้อมาเต็มเลยตกใจเขาซื้อของกัน
สามร้อยพัน
ก็ซื้อตามกันมานะคะ
พันกว่าบาท พันเหรียญก็ประมาณสองร้อย
ได้
สองร้อยกว่าบาท
เครื่องสายวัดความดัน
สามร้อยอ่ะ
จะบอกว่าเก่งมากใส่ส้นสูงทั้งวัน
เขาเรียกถั่ววาซาบิมา
ใช่
อะไรอ่ะ
ถั่ววาซาบิ
โอ้จะกินยังไงล่ะอ้าปาก กรอกลงมา
ถั่วปักอา
ขนาดกูอ้าขนาดนี้
โอเค
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย
อืมมึงชอบ แกมันวาซาบิบ้าที่กว่าอาหารญี่ปุ่นที่กินวันนี้อีก
อร่อย
อืมเอาอีก อืมเทลงมา เทอ่ะ อืม
เออคอนเทนต์ไลฟ์เหรอ
อืม
ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
อืมเกลือ
เขาก็ไลฟ์กันเยอะนะหญิงก็ทำงานกันเยอะ
อืม
อันนี้ตัวอะไรกัน
ส่วน ส่วนอะไรวะ
เหมือนเดิมป่ะ
เหมือนเดิม
Wang Hongli.
ว่างหงเลย
อ๋อเขาตรวจ
อืม
No more, no more.
อืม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 นอ
อ๋อ
ไลฟ์แล้ว
No, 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 no. Wang Wei Wei.
เขาห้ามไลฟ์เหรออืม
Teresa.
Yeah
Wait, change your hair.
yes
เอส
Again.
เขาถามว่าทำเปลี่ยนสีผมเหรอก็ใส่วิกไงคะ อืม ฮัลโหล ถึงยังวะ ทำไมเขาถึงห้ามใช้กล้องล่ะฉันก็ไลฟ์ทั้งวันแล้วจะมาห้ามใช้กล้องอะไรล่ะ
อืม
กลัวคนรู้เหรอข้างในมีอะไรบ้าง
ชั้นไหนวะเนี่ย
ทำไมเขาเดินไปไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบน
ใช่เหรอแม่ นี่ไง นี่ไงลง ลงต้องลงตามทาง sorry ยังไม่เสร็จพิธีการกงศุลกากร อ๋อ เขาต้องสแกนอีก โอ้ยเขาห้ามไลฟ์เขาห้ามไลฟ์โอเค โอเค โอเค เดี๋ยวว่ากัน ปิดก่อน
I just came this cruise. Uh, we I flew up from Melbourne. We flew up from Melbourne, so.